เดี๋ยวก่อนนะ นี่หรอ กดแล้วนี่
สวัสดีค่ะ อยากให้ดูนะคะว่าวันนี้เราพากันมาที่ไหน นะคะ เดี๋ยวเราจะมี ดีเจสาวของเราหรือว่า อะไรนะคะ ผีเดี๋ยวจะพาไปดูผีค่ะ ขอบคุณนะคะ แทนแทน
ใช่ไหม
เราจะพาไปดูผีนะคะ ตอนนี้ผีที่สวยๆของเราเขาหายไปไหนไม่รู้ไปตามหาผีก่อน ผีอยู่ไกลมากเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะดูผีอ่ะ เราแวะดูปลากันหน่อยไหมคะ ไม่รู้ว่า เรามาที่ไหนกันนะคะ สวยมากเลยค่ะ เจอแล้วเจอแล้วผีตัวนั้นน่ะสวยมากเลย ไม่รู้ผีชื่ออะไร บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เรียนเชิญมาแอ่วได้นะเจ้าสวนศรัณย์เจ้า เชียงหม่อนนะเจ้าเนาะ จังหวัดพะเยาเฮานี่เอง เดี๋ยวเราจะพบกับ ผีน้อยของเราเออไม่ใช่ค่ะ จะพบกับคนสวย เจอละเจอละ
บ้าน
ตามตัวยากมากเลย
ครับ
เรียนเชิญไปด้านนู้นหน่อย
ครับ
ดูป้ายด้วยปะ อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ รู้สึกว่าหน้ามืดไปนะไปอยู่ตรงนู้นนะคะ
ลุงหนานนะครับ
สวัสดี ครูแต่แล้วก็หนานแต่สวัสดีแม่ใหญ่แต่แล้วก็หนานแต่ด้วยอ่ะมายืนตรงนี้หน่อยค่ะ
ลุงหนานแต่ค่ะ
สุดยอดเลยครับ
ช่วย present หน่อยค่ะที่ไหนคะ
มีน้ำบ้านสวน
บ้านสวนศรัณย์ค่ะ
สรันครับ
อ๋ออำเภออะไรคะ
อำเภอเชียง
ม่วนนะครับ
จังหวัด
พะเยา
พะเยานะเจ้าอุ้ยดูบรรยากาศรอบๆแม่ใหญ่แต่
สวยมากเลย
present จิมสวยมากเลยชอบมากเลยเนาะ ลูกๆก็จะติดตามว่าเอ๊ะแม่แม่พ่อพ่อมุนี่หายไปไหนตอนปิดเทอมนี่เนาะ สวยมากเลย พ่อใหญ่แต่มาถือกล้องให้หน่อย สวยมากเลยแม่ใหญ่แต่นี่ พ่อใหญ่แต่ พ่อใหญ่แต่
เป็นดอกลาเวนเดอร์
มาถือกล้องให้หน่อยเนี่ย ครูแต่ทำอะไร
นมดอก
นะครับ คนสวยกำลังจะไปนะครับ
คนสวยน้อยกว่ากำลังจะมานะคะ
ตอนนี้มาแล้วครับ คนสวยกำลังจะมานะครับ แม่ใหญ่น๊อตกำลังจะ โอ้เล่นน้ำนะครับ
อย่าแกล้งค่ะ
สุดยอด
หมั่นไส้ค่ะสวยกว่าเรานะคะ
แม่ใหญ่น๊อตเล่นน้ำนะครับ
สวยมากเลยค่ะนี่คือสวนสลันนะคะ อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาของเราเองค่ะ สวยใสไร้สตินะคะ By แม่ใหญ่น๊อตค่ะ วันนี้เราพอหอมปากหอมคอกันแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
นี่นานี้แบบเจ๊